Yooangfarm จะมาแนะนำวิธีการเสียบยอดต้นน้อยหน่าแบบง่ายๆนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ ตัดต้นตอที่เราเตรียมไว้ ใช้มีดผ่าลงไปตรงกลางเส้นผ่าศูนย์กลางกิ่งของต้นน้อยหน่านะคะ ขั้นตอนต่อไปเฉือนโคนกิ่งให้เฉียงลงทั้งสองข้าง หลังจากนั้นเสียบกิ่งพันธุ์แล้วใช้เทปพันแผลกิ่ง พันรอบแผลให้สนิทเลยนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายใช้ถุงครอบกิ่งเสียบ เพื่อเก็บอุณหภูมิ ฝากติดตาม Yooangfarm ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ